สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านและนักลงทุนฮะเรามาพบกันอีกครั้งช่วงบ่ายครับวันนี้มารอบบ่ายมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกเขาว่าเช้านี้ ถ้ามองกันในช่วงแต่วันศุกร์มาวันนี้ต้องบอกวันนี้ดูสดหน่อยนะ SET สามารถที่จะปิดบวกแล้วก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยยืนขาแข็งได้เลยนะฮะไม่ใช่ว่ายืนขาสั่นนะครับนะ ที่ผ่านมายืนขาสั่นแล้วก็ทิ้งตัวลงไปอันนี้ไม่นะครับนะเช้านี้ยืนปักหลักมาได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ปิดกันที่ หนึ่งห้าแปดสามจุดสามหนึ่งครับบวกไป สิบสี่จุดหกสอง ครับวอลุ่มก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน เก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับวอลุ่มอยู่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับแสดงว่า drop ลงบ้างจาก หกหมื่น กว่านะครับแต่ถือว่าหนาแน่นนะฮะ ห้าหมื่น กว่านี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะสำหรับ SET นะฮะ แล้วก็วันนี้เองต้องบอกว่าภาพของตลาดเห็นชัดเจนนะว่าวันนี้เราอาจจะเล่นตามกระแสเพื่อนบ้านก็ส่วนหนึ่งนะเพราะวันนี้เพื่อนบ้านเราในเอเชียนั้น เอ่อเรียกว่าวิ่งสวนทางดาวโจนส์นะไม่ลงนะฮะไม่ลงก็ขยับขึ้นมานะครับ งั้นเราก็ขยับตามไปด้วยเหมือนกันก็เรียกว่า เกาะเทรนกันไปนะครับนะ แต่ของเรานี่ก็บอกว่าเราก็ต่างนิดนึงเพราะว่าวันนี้ ถ้าใครเทรดดูจะเห็นเลยนะหุ้นมันมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะฮะคือ ซื้อหุ้นตัวที่ลงนะฮะว่านลงมาเช่นพวกกลุ่มแบงค์นะบุญใหญ่ปตทนะครับแอดวานซ์ตัวไหนที่ย่อมาเมื่อวานนี้วันนี้ซื้อขึ้นใหม่ๆนะฮะ ขณะเดียวกันเองตัวที่โดนขายนะก็เป็นตัวที่ขึ้นมาเมื่อวานเช่นตัวพวกอะไรพวก เค ซี อี ฮาน่านะครับนะดูถึงวันนี้ อี เอ ก็มีการพักตัวด้วยเหมือนกันนะครับคือพูดง่ายคือสลับเล่น ซื้อตัวลงขายตัวขึ้นนะครับนะนี่คือเช้านี้เกิดขึ้นวันนี้นะครับนะ ก็แต่ก็ตามเนื่องจากว่าซื้อตัวอื่นมันเยอะกว่านะครับวันนี้ตัวใหญ่หลายตัวขยับตัวได้ดีนะฮะสุดท้ายเซ็ตก็เลยขึ้นมาแล้วก็กลุ่มหนึ่งที่ถือว่าแข็งรอบนี้คือกลุ่มของ สินค้าพวกอิงไอทีนะพวกคอมเซเว่นซินเน็ก เอส ไอ เอส ซี พี ดับเบิลยู เอส พี วี ไอ นะครับนะ เรียกว่ายังเดินหน้ากันได้ดีพอสมควรในกลุ่มนี้นะครับนะก็เรียกว่าเช้านี้เองเซ็ตก็ สลับตัวเล่นกันนิดหนึ่งนะแต่ก็มาได้ดีแล้วก็ไม่ยุบตัวลงไปเหมือนหลายวันที่ผ่านมานะครับนะ สุดท้ายเซ็ตก็ปิดที่บอกปิดบวกไปสิบสี่จุดได้สำหรับตัว SET ในเช้าวันนี้นะครับนะ คราวนี้มาดูต่อในภาคบ่ายนะ คือต้องบอกว่าถามว่าตลาดมีปัจจัยอะไรอะไรหรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้มีอะไรนะฮะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราทราบอยู่แล้วตอนช่วงนี้เองกระแสตลาดถูกกดดันด้วยเรื่องของโอไมครอนนะครับ คือเจ้าตัวโควิดกลายพันธุ์มาที่มาสายพันธุ์ใหม่จากแอฟริกานะครับนะ อันนี้ถือยังเป็นไฮไลท์ที่กดดันตลาดอยู่เพราะว่า คือต้องบอกตอนนี้เนื่องจากว่ามันเพิ่งเกิดถูกไหมฮะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยพอคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ย อาการจะรุนแรงไปถึงขั้นไหนนะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ยังไม่เคยรู้แล้วมาอยู่ในช่วงการเจอนะครับนะ มันต้องให้ระยะเวลานิดหนึ่งว่าหนึ่งก็คือรักษาหายได้เร็วไหมนะครับนะอาการป่วยรุนแรงกว่าเจ้าโดเดลต้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ต้องให้เวลานิดหนึ่งนะครับนะวันนี้ยังไม่ทราบนะฮะแล้วก็สองวัคซีนเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันว่าจะมาทันหรือเปล่าวัคซีนรับมือได้หรือไม่นะครับนะแม้ว่าบางเจ้าจะบอกว่าเออวัคซีนอาจจะประสิทธิภาพไม่เพียงพออะไรก็แล้วแต่ครับนะแต่ผมบอกว่าช่วงนี้เองก็คงต้องดูเพราะว่าเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะในช่วง หนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงที่รอดูผลกันว่าทั้งยาทั้งตัวโรคเนี่ยมันมันแรงหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีอะไรรุนแรงเนี่ยผมว่าตลาดมันจะผ่อนคลายขึ้นทันทีนะครับนะอันนี้ต้องเป็นประเด็นหนึ่งที่เราตอบไม่ได้เราก็ต้องตามดูกันต่อไปนะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องที่ที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือเรื่องของ ดอกเบี้ยอเมริกานะครับนะคือตอนนี้อย่างที่เราทราบกันในช่วงเช้าที่บอกไปแล้วคือนายเจอโรมพาวเวลประธานเฟดนะฮะ เขามีการส่งสัญญาณว่าเขาจะเร่งทำ คิว อี เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเฟดซื้อตอนนี้อยู่มา หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านต่อเดือนนะครับนะดอลลาร์นะดอลลาร์นะครับ จะไปสิ้นสุดช่วงกลางปีหน้านะครับนะคราวนี้เขาบอกว่าส่งสัญญาณมาคือจะให้มันเร็วขึ้นนะครับถ้ามันเร็วขึ้นปุ๊บเนี่ยก่อนหน้านี้มีคนคาดแล้วว่าช่วงมาสักมีนานะครับนะ แล้วถ้าอย่างถ้าจบเร็วขึ้นปุ๊บเนี่ยคำถามคือ เงินเฟ้ออเมริกาสูงดอกเบี้ยจะทำยังไงก็อาจจะขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ตลาดกังวลกันอยู่นะครับนะ แล้วก็ยิ่งเขาบอกด้วยว่าเงินเฟ้ออเมริกาตอนนี้ไม่ใช่เรื่องชั่วคราวนะฮะเป็นเรื่องถาวรอยู่เหมือนกันนะฮะคือกินระยะเวลาครับนะก็ทำให้บรรยากาศก็ติดตามดูนะฮะ ซึ่งเฟดจะมีการประชุมช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมนะ เดือนนี้แหละกลางเดือนนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าส่งสัญญาณอะไรออกมาแล้วก็ ยังมีมุมมองเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเพราะว่าเฟดช่วงนี้ น้ำมันมัน drop ลงมานะครับพอน้ำมันมัน drop ลงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปมองกันต่อเอ๊ะถ้าเงินน้ำมัน drop ปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวอะไรฮะเงินเฟ้อเนี่ย ขนาดเงินเฟ้อจะ drop ลงมาด้วยหรือเปล่านะครับนะเพราะที่ผ่านมามันเป็นตัวเร่งนะครับนะมันก็เลยดูแล้วมันก็เรียกว่ามีมีทั้งความเสี่ยงแล้วก็มีอะไรที่มันดูแนวโน้มที่ดูอาจจะดูกระเตื้องก็ได้เพราะราคาน้ำมันช่วงนี้มัน drop ลงมานะครับนะ อันนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศต่างๆเขาบอกว่าช่วงนี้ตอบตรงก็ดูอะไรไม่ค่อยชัดทุกอย่างนะฮะ มันเหมือนว่ามันมันมีอย่างนี้แต่มันมีอย่างเข้ามาคั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็ต้องดูกันนิดหนึ่งนะครับนะแต่ที่แน่วันนี้เองบ้านเราก็ ขยับขึ้นมานะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องของ โอเปก ประชุม โอเปก พลัส นะครับนะก็ดูท่าทีดอกมัดน้ำมันเป็นยังไงด้วยนะครับนะ ครับเมื่อทุกอย่างยังดูแบบมีอะไรต้องติดตามนะในช่วงเดือนนี้ก็จะมีการประชุมของธนาคารต่างๆอยู่หลายชาติอยู่เหมือนกันเราก็ต้องตามดูนะครับนะ ของเราเองก็มาลุ้นกันต่อนะบ่ายไปยังไงเอ๊ะเพราะว่าที่บอกว่าต้องบอกเอ๊ะนิดนึงเพราะว่าอะไรครับช่วงหลังบ้านเรานี่แรงขายมาช่วงบ่ายนะฮะ นะเรียกว่ามาตอนบ่ายๆนี่แหละนะครับที่จะโดนถล่มขายลงมาในช่วงหลังวันที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้ก็เช่นกันตอนบ่ายวันนี้มาดูว่าจะมีหรือเปล่าแต่ผมดูแล้วไม่น่าจะมีนะ นะก็ว่าดูจากช่วงที่ขายมาสามวันนี้ขายมาเยอะนะฮะแล้วก็เช้านี้จริงๆแล้วตลาดไม่ใช่ไม่มีแรงขายแล้วมีขายเหมือนกันนะเพราะว่ามีบางช่วงลงไปลบห้านะครับลบไปให้ห้าจุดนะแล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับงั้นถ้ามองงี้ผมว่าตลาดอาจจะซึมซับแรงขายไว้ระดับหนึ่งนะแล้วก็วันนี้เองสังเกตเลยว่า หุ้นตัวใหญ่เนี่ยมันยืนได้ดีนะคือซื้อแล้วดันดันซื้อคือซื้อแล้วดันซื้อแล้วดันนะครับไม่ใช่ว่าซื้อแล้วถอยนะฮะนะครับอันนี้ไม่มีซื้อไปแล้วตกลงมาไม่มีครับซื้อแล้วดันแล้วค้ำเอาไว้นะครับถ้ามองผมว่าแรงขายวันนี้อาจจะดูน้อยนะครับถ้าดูน้อยหมายความว่า SET ในบ่ายนี้เรามองว่าน่าจะเคลื่อนตัวอยู่ในแดนบวกนะครับนะคือพูดง่ายคือดีกว่าเมื่อวานนะครับนะก็มาลุ้นกันว่าจริงหรือเปล่านะครับวันนี้มาลุ้นกันนิดนึงเพราะช่วงนี้ต้องบอกว่าตลาดหุ้นผันผวนแล้วก็ตามค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับนะ แต่เชื่อว่าวันนี้น่าจะดีกว่าเมื่อวานแหละนะครับนะเพราะทรงนี้ผมว่าน่าจะยืนได้นะครับอย่างน้อยก็ลุ้นบวกบวกมากบวกน้อยน่าจะโอเคไว้ก่อนบวกไว้ก่อนนะครับสำหรับตัว SET นะครับ มองรับหนึ่งห้าแปดสามครับแล้วก็หนึ่งห้าหกห้าครับแต่เราเอาหนึ่งห้าแปดสามมันได้เป็นฐานวันนี้นะดูหน้าทางที่เป็นอย่างนั้นนะครับต้านมองที่พันหกร้อยแต่คงไม่ถึงนะถ้าถ้าวันนี้นะฮะนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับช่วงนี้ยังมองเหมือนเดิมครับอ่อนตัวรับต้องบอกว่าช่วงนี้นะใครเทรดหุ้นนะฮะ อยากให้ซื้อมันก็ซื้อตอนลงน่าสนใจนะครับนะแต่ตอนขึ้นนี่คุณต้องระวังนิดนึงนะไม่ใช่ว่าไปไล่ราคาเขานะฮะนะ เพราะอย่างที่บอกว่าปัจจัยข้างนอกเราไม่สู้เป็นยังไงนะเดี๋ยวมันพลิกมาอีกแบบนึงมันก็ลงได้เหมือนกันนะฮะดังนั้นเราช่วงนี้ถ้าใครซื้อราคานี่คุณต้องเล่นเล่นแบบตามตลาดใกล้ชิดนะฮะ เรียกว่าพร้อมออกนะฮะถ้าพลิกลงมาเราก็คัดออกเลยให้เป็นด้วยนะครับนะแนะนำว่าช่วงแบบอ่อนตัวน่าสนใจกว่ามันก็ซื้อตอนอ่อนรับแล้วก็เด้งแล้วก็หาจังหวะทำรอบไปอะไรอย่างนั้นได้เป็นอย่างนั้นมากกว่าช่วงนี้นะครับนะ ตัวหุ้นฮะบ่ายนี้เรามองตัว Inset นะครับ Inset นะ ไอ เอ็น เอส อี ที ครับก็หกบาทห้าตังค์ครับบวกไปสิบห้าสตางค์นะ ราคาก็ถือว่าลงมาแถวตรงห้าเก้าศูนย์นะแล้วก็ยืนยืนนะ คราวนี้พยายามเด้งตัวอยู่หน่อยหนึ่งนะเราก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่เพราะว่า แท่งทีเป็นบวกแล้วก็ อาร์ เอส ไอ มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวนะก็เลยอาจจะมองว่าหุ้นตัวเล็กเนี่ย อาจจะมีโอกาสการเหวี่ยงขึ้นใหม่ๆนะครับนะก็เลยมองเสื้อออตัวรับนะช่วงนี้มันยังไม่ไปไหนนะ รับอยู่ห้าเก้าศูนย์นี่แหละฮะแล้วก็ต้านมองว่าห้าหกบาทห้าสิบแล้วก็เจ็ดบาทสตัวอินเซ็ตนะครับส่วนตัวของ เค เค พี นะครับ ห้าสิบเจ็ด บาทเช้านี้ลบไปยี่สิบห้าตังค์นะ เรียกว่ากลุ่มแบงค์ที่ราคายังไม่ขยับนะฮะตัวอื่นวันนี้มี rebound ฮะอันนี้นี่พยายามอยู่เหมือนกันแต่ไม่ไปนะครับนะแต่เนื่องจากว่าเขาลงมาแล้วก็มีมี doji นะฮะตัวธรรมชาติถ้าลงแล้วมี doji ปุ๊บเนี่ยแล้วก็อยู่ใกล้แนวรับด้วยตรงแถวห้าสิบหกบาทนะฮะเราถือว่ามีลุ้นที่เข้า rebound สำหรับตัวของ เค เค พี นะครับนั้นเหมาะอ่อนตัวรับเหมือนกันฮะคือซื้อช่วงอ่อนตัวนี่แหละนะครับนะรับอยู่ที่ห้าสิบหกต้าน ห้าสิบแปดจุดสองห้า แล้วก็หกสิบเอ็ดบาทนะครับนะ ก็หวังว่าเช้าวันนี้ครึ่งหลังตัวกลุ่มแบงค์จะยืนประคองตัวนะฮะถ้าจะให้ดีนะบวกต่อไปได้ได้ยิ่งดีใหญ่นะฮะ SET จะไปได้แรงขึ้นนะครับนะแต่ดูอาการแล้วไม่ง่ายนะครับนะเอาเป็นว่าบวกอย่างนี้ได้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับตัว SET นะสำหรับตัวของกลุ่มแบงค์นะครับ ส่วนหุ้นฮะวันนี้ข่าวสารฮะก็คือตัวของ หุ้นอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่มาดูข่าวสารนิดนึง วันนี้ ข่าวข้างนอกก่อนเกาหลีใต้นะครับเขาบอกว่ากระทรวงการคลังเขาก็เผยว่า เกาหลีใต้ครับวันนี้มียอดส่งออกนะฮะเดือนพยนะฮะ เขาบอกว่าพุ่งขึ้น สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกันช่วงรายปีครับ ทำสถิติสูงสุดเป็นเป็นประวัติการณ์นะฮะโอ้เกาหลีใต้นี่โอ้โหส่งออกเดือนพยฮะสูงสุดทำ record high นะครับนะโดยได้แรงหนุนจากเรื่องของการต้องการผลิตภัณฑ์ชิปแล้วก็ตัวของน้ำมันในตลาดโลกครับเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งครับนะยอดส่งออกเดือนพยสู่ระดับที่ หกจุดศูนย์สี่สี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับนะซึ่งเป็น สูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับตั้งที่เกาหลีใต้ได้มีการรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับหกสิบกว่าปีนะฮะโอ้โหมามาแรงเลยในเดือนเดียวนะฮะนะครับนะสถิตินะฮะ ก็ดูไปส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้เกาหลีใต้เองก็เป็นเศรษฐกิจใหญ่เหมือนกันในเอเชียนะครับนะครับก็ตามดูกันต่อไปครับส่วนตัวของ ผลสำรวจรอยเตอร์นะครับนะ เขามีไม่ใช่สำรวจผลผลสำรวจทำจากสำนักข่าวรอยเตอร์เขาระบุว่านะครับนะ ประเทศกลุ่มออกประเทศประเทศผู้กลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกนะครับนะเขาบอกว่าผลิตน้ำมันเพิ่มเพียงแค่ สองแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวันครับในเดือนพย แต่ที่ระดับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาร์เรลต่อวันครับเดี๋ยวก็ตามครับกลุ่มโอเปกปรับเพิ่มการผลิตน้ำมันน้อยกว่าที่ตกลงกันไว้ในในบรรดาชาติพันธมิตรครับ ว่าจะเพิ่มกำลังผลิต สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันนะครับนะในแต่ละเดือนนะครับนะแล้วก็วันพรุ่งนี้โอเปกก็จะมีการประชุมนะฮะ วันที่สองเดี๋ยวต้องดูครับเขาจะผลิตหรือไม่ผลิตนะเพราะก็มีส่งสัญญาณว่าจะผลิตไปวันสี่แสนนะฮะในช่วงต่อวันในช่วงเดือนเดือนละเดือนครับ อันนี้ต้องดูฮะว่าสุดท้ายจะทำไม่ทำนะ คือง่ายคือดูโอเปกว่าจะผลิตน้ำมันเพิ่มไหมหรือว่าไม่ทำหรือว่าไม่ผลิตเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูนะเพราะว่าโอเปกเองเขาก็บอกหนึ่งก็คือช่วงนี้ราคาน้ำมันมัน drop นะสองมีเจ้าโอไมครอนมานะครับสามก่อนหน้านี้คือชาติพันธมิตรอเมริกาเป็นคนนำนะฮะคือขายน้ำมันออกมานะครับนะมันสำรองนะครับเขาเลยมองว่าอย่างนี้น้ำมันในตลาดโลกมันน่าจะล้นนะครับถ้ามองอย่างนี้ล้นเขาก็อาจจะไม่ทำอะไรก็ได้นะครับนะก็ต้องตามดูว่าพวกนี้มีผลกับราคาน้ำมันทั้งนั้นนะครับนะซึ่งราคาน้ำมันก็มีผลกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับนะ ก็โยงกันอยู่ช่วงนี้ก็ตามดูว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนตัวของ เอ ซี อี นะครับ ค่าเซ็นสัญญานะฮะก็ซื้อขายไฟฟ้าโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากครับนะโครงการนำร่องครับเกี่ยวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผกฟผนะครับนะ กฟผนะฮะตัวในเดือนมกราคมหกห้าครับนะ ก็โดยบริษัทย่อยของ เอ ซี อี ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ สิบแปด โครงการ สิบแปด บริษัทครับรวมทั้งหมด สิบแปด โครงการครับ หนึ่งบริษัทย่อยต่อหนึ่งโครงการครับคิดเป็นกำลังผลิตติดตั้งรวม ห้าสิบเก้า เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็กำลังผลิตเสมอเสนอขายรวม ห้าสิบ เมกะวัตต์ต่อตามลำดับนะซึ่งเป็นโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซชีวมวลครับหรือว่าใช้พืชเป็นพลังงานครับทั้งหมดก็ ทั้งนี้หลังการติดตั้งสัญญาเรียบร้อยคาดว่าจะดำเนินการพัฒนาโรงไฟฟ้า ได้ตามแผนซึ่งใช้เวลาสามปีครับแต่ก็ตามก็มีบางโครงการอาจจะใช้เวลาสั้นกว่านั้นนะครับอันนี้ก็ดูกันไปนะสโตของ เอ ซี อี นะครับนะ คืออย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีเรียกมีมีไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาในมือนะครับนะเดี๋ยวต้องดูว่าราคามันจะกระเตื้องขึ้นได้หรือไม่สำหรับ เอ ซี อี นะครับนะ เพราะช่วงที่ผ่านมาราคาก็ไม่ได้ไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะครับนะ เอาครับเรามาดูกันตลาดหุ้นต่างประเทศนิดนึงนะก่อนจะมาตอบคำถามกันนะ ก็ไงดีฮะวันนี้ถ้ามองยิงว่าก็ทรงไม่หนีจากช่วงเช้านะครับนะก็ยังเป็นส่วนใหญ่ยังเป็นบวกนะฮะ เราจับตาดูหลักๆก็คือพวกญี่ปุ่นฮะฮั่งเส็งนะฮะ ไต้หวันเกาหลีพวกนี้นะหรือว่าสิงคโปร์นะฮะนะพวกนี้เป็นตลาดเอ่อเรียกว่าเป็นตัว lead ตลาดอยู่ แต่ทุกวันนี้สิงคโปร์ก็บวกบวกได้ดีเหมือนกันนะก็หลายตลาดบวกกันอยู่หลักๆคือง่ายคือตลาดกลุ่มหลักส่วนใหญ่จะบวกเอเชียนะครับนะ ดาวโจนส์ลงหน้าบวกอยู่หนึ่งร้อยหกสิบสามฮะดูกันต่อฮะแล้วก็ รัสเซียนี้เปิดแล้วบวกนิดหน่อยหนึ่งวันนี้รู้กันต่อว่ายุโรปจะ rebound หรือไม่นะครับ ถ้ายุโรป rebound ด้วยก็น่าจะดูโอเคสักตอนบ่ายนะครับนะว่าเราจะจะมีสีสันของการยืนหรือประคองตัวกันไปก็ว่าไปนะครับนะค่าเงินบาทที่ สามสิบสามจุดหกแปด นะครับเช้านี้ก็ อ่อนค่านิดหน่อยนะครับนะแข็งค่านิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรใช่นะยังมองส่งคือว่ายังมีโอกาสอ่อนค่าอยู่สตัวของค่าเงินบาทนะครับนะ ส่วนหุ้นนะฮะ ก็เช้านี้ เค-Bank ครับเมื่อเมื่อวานก็เรียกว่าลงเหมือนกันวันนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ หนึ่งสามห้าจุดห้าศูนย์บวกมาสามบาทห้าสิบเจ้า เค-Bank ก็ก็โอเคอยู่นะ คือนี่คือเสน่ห์อย่างหุ้นกลุ่มแบงก์ตอนนี้ถือว่าแข็งอย่างคือเขาลงปุ๊บเนี่ยเขาตีกลับขึ้นมาได้นะครับนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะเจ้ากลุ่มแบงก์นะ เค ซี อี ครับวันนี้ลงแรงครับแปดสิบแปดบาทลบไปสี่บาทครับนะแล้วก็เอ็ดวาครับสองศูนย์เก้าลบไปสามบาทส่วนตัว อี เอ แปดสิบจุดห้าศูนย์ลบไปบาทห้าสิบนะวันนี้น่าจะเป็นการย่อนิดหน่อยครับแล้วก็ตัวของปตทสามหกจุดสองห้าบวกมาเจ็ดสิบห้าตังค์ปูนใหญ่วันนี้ rebound ครับสามเจ็ด เจ็ดหกบวกสี่บาทคือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าวันนี้จะมีเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance ด้วยนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือเขามีการปรับลดน้ำหนักหุ้นบางตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็อาจจะทำให้ต่างชาติมีโอกาสการขายแต่วันนี้ถ้าสถานการณ์มันผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาดูว่าวันนี้ต่างชาติจะขายต่อหรือเปล่าครับซึ่งดูดูแล้วช่วงนี้ก็ดูซาๆไปนะเพราะหุ้นตัวใหญ่มันไม่ได้ลงมานะฮะ แล้วก็ตัวของ Impact นะก็ปตทฮะ บวกเจ็ดสิบห้าตังค์ก็ หนึ่งจุดแปดสี่ จุดนะฮะแล้วก็ตัวของกัฟนะบวกมาหนึ่งบาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะหนึ่งจุดของดัชนีนะฮะนี่อันนี้กัฟ rebound นะฮะแอดวานนี่สองศูนย์เก้าบวกสามบาท ศูนย์จุดเจ็ดห้า จุดอ่า เอส ซี บี บวกสองบาทห้าสิบ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดสอง จุดนะฮะ แล้วก็ K-Bank บวกมาสามบาทห้าสิบ ศูนย์จุดเจ็ดนะฮะมีสผมามีแมคโครมี ซี บี เอ็น คือหลายตัวที่ลงเมื่อวานเนี่ยที่ดูเนี่ยหลายตัวที่ลงฮะวันนี้ rebound กลับมาสีส่วนใหญ่นะครับนะก็โอเคอยู่นะนะแต่ว่าแต่ไงแล้วแต่ตลาดยังคงเล่นหุ้นตัวกลุ่มหลักไว้ก่อนนะครับนะซึ่งผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะนะเพราะว่าตัวที่ลงก็เป็นตัว lead นั้นพอตลาดจะว่า rebound ก็เอาตัว lead กลับขึ้นมาใหม่มันก็โอเคอยู่นะครับนะแล้วก็ตัวไหนที่แรงๆก่อนหน้าก็มีขายสลับออกมาครับวันนี้เช่นเห็นชัดเจนก็ อี เอ เค ซี อี เมื่อวานนี้ เอ โอ ที ที่เขาก็พยายามจะ rebound แต่สุดท้ายปิดลบนิดหน่อยครับวันนี้ก็ยังยังดูซึมๆอยู่นะแต่ตัวที่น่าผิดหวังก็คือคู่นี้ฮะ เอส ที จี ที กับตัว เอส ที เอ นะฮะโอ้โหนี่ เต้นแค่มาสองวันเองวันนี้ลงต่อนะฮะกลับมาที่เดิมเลยนะฮะสองตัวนะฮะ เมื่อวานลงแล้ววันนี้ลงลงต่อจริงแล้วเขาน่าจะยืนยืนไปบ้างนะครับนี่ก็ว่าลงต่อนะครับแต่เห็นว่าตลาดหุ้นเล่น ที่อะไรดีเล่นแบบกระแสเปลี่ยนค่อนข้างจะเร็วนะครับนะนะแล้ววันนี้เองกลุ่มโรงพยาบาลก็ไม่ค่อยมาด้วยนะครับนะครับเราก็มาลุ้นกันต่อวันนี้ฮะดูเป็นยังไงมาติดตามคำถามดีกว่าฮะขอดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าคำถามอะไรบ้างนะครับ คำถามแรกนี่คือตัวยูเข้มนะฮะจริงแล้วยูเข้มนี่ผมว่าดูแล้วทรงก็โอเคนะวันนี้นะฮะนั่งดูอยู่เมื่อเช้าเหมือนกันนะยูเข้มนะฮะ เนี่ยทรงเขาโอเคอยู่นะ ก็ยืนปักหลักมาเลยนะ ถ้ามองก็ว่าก็มีลุ้นจะรีเล่นกัน rebound นะฮะ รับตอนนี้มองอยู่สองเจ็ดศูนย์แล้วก็สองห้าศูนย์นะฮะตามมองสามบาท ผมว่ามีโอกาสจะน้อยมาสามบาทแล้วฮะแล้วก็รู้ว่าจะเบรกไม่เบรกฮะถ้าเบรกได้จะดูสวยนะครับเพราะว่ามีโอกาสขยับเล่นข้างบนเลยนะฮะ มองทีเกือบสามบาทห้าสิบเลยนะถ้าอยู่เข้มเนี่ยแต่เอาสามบาทไปก่อนนะ บาทนี้ดูที่สามบาทว่าจะผ่านไม่ผ่านตัวอยู่เข้มนะครับนะจะมีโอกาส rebound ต่อครับ เค ซี อี ครับ ผมว่าเป็นงานขายทางกำไรนะ เพราะว่าโดย story หุ้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ ยิ่งช่วงนี้ชิปยังมีความต้องการใช้หรือว่าอุปกรณ์เทคนิคยังต้องการใช้นะครับนะ แล้วก็ค่าเงินบาทก็ถ้าตามทรงก็ถือว่ายังอ่อนอยู่นะครับนะ งั้นผมว่ามันไม่ได้มีแรงกดดันอะไรนะครับผมว่าเป็นเรื่องของเทคนิคของคนของคน play มากกว่านะครับนะคือสำหรับตัวเล่นนะครับนะเห็นตัวนี้ขึ้นมาแรงก็ take ไปบ้างแล้วเล่นตัวอื่นหมุนไว้ก่อนนะฮะลองมันย่อลงมาก็เล่นเขาเล่นกันใหม่ก็ได้เป็นแนวนั้นนะสำหรับตัวของ เค ซี อี นะเช่นเดียวกับตัว ฮาน่านี่ก็ลงเหมือนกันนะครับ อันนี้มองแนวต้านอยู่เก้าสิบบาทนะฮะ รับนี่มองช่วงแปดสิบหกถึงแปดสิบห้าครับตัวของ เค ซี อี ครับ ดูแล้วผมว่าน่าจะดูชะลอตัวอยู่สตูนช่วงนี้นะฮะ จริงพักตัวลงมาก็เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ ก็ดูแถวแปดสิบห้าหลักๆเนี่ยน่าสนใจนะฮะผมว่าอาจจะตั้งรับเล่น rebound กันใหม่นะสตู เค ซี อี นะฮะ ชัยโยครับ เช้านี้ rebound นะชัยโยฮะ ยืนสิบสองบาทแล้วเล่น rebound ขึ้นมาจะชัยโยก็โอเคอยู่นะ ก็วันนี้มองเนี่ยต้านเท่าไหร่เอ่ยมองอยู่ช่วง สิบสามห้ากับสิบสี่หกตัวชัยโยนะฮะ ก็ยังว่าจริงช่วงนี้ก็ยังลุ้น rebound ตัวชัยโยนะฮะ ถ้าเล่นแบบสั้นๆเลยนะเดี๋ยวรอเด้งขึ้นไปเขาใกล้ๆแนวต้านคุณอาจจะเล่นรอบไปก็ได้นะครับนะแต่ถามถือได้ไหมก็ถือได้อยู่นะผมว่ายังมีโอกาส rebound ตัวชัยโยนะ บลุกฮะ บลุกนี่โอ้โหช่วงนี้ถือว่าดูดีขึ้นมาหน่อยนะ ตัวนี้ก็แปลกๆอยู่เลยที่ตอนโต้ตัวบิตคอยขึ้นขึ้นตอนนี้ราคากลับไม่ค่อยวิ่งนะครับนะ วันนี้สถานการณ์ก็ดูเหมือนกับกลับมาเล่นใหม่เฉยๆเลยถ้าตัวบุ๊กนะ ก็โอเคว่ามันไปฮะ ช่วงนี้ตัวบุ๊กนี่มอง ต้านเรามองแถวหนึ่งบาทนะฮะรับอยู่ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าตัวบุ๊กนะฮะ ผมถามผมนะผมเน้นขึ้นขายลงซื้อนะนะฮะ ผมเลยบาทไปเท่าไหร่เนี่ย บาทบาทสี่ตังค์นะฮะ โอเคแล้วมันตังค์ก็เยอะอยู่หุ้นราคาบาทหนึ่งฮะ รอจังหวะช่วงทยอยขึ้นไปเนี่ยทยอยขายไปบ้างก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ยเล่นรอบเรื่อยๆเจ้าตัวบุ๊กเนี่ยน่าจะน่าจะโอเคอยู่นะ พี ไอ เอฟ ครับ ที่คุณถามมานี่ผมบอกเลยคุณเล่นหุ้นเก็งกำไรล้วนๆเลยแต่ละตัวนะฮะ เล่นแบบนี้คุณต้องไวนะครับ อ่าอันนี้เท่าไหร่เอ่ยอันนี้มองสองบาทสามสิบ พี ไอ เอฟ นะตอนนี้นะรับนะฮะ สองสามศูนย์ตั้งอยู่สองห้าศูนย์นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวผ่านได้มองเท่าไหร่เอ่ย ได้มองตรงนี้ สองเจ็ดหกนะสตัวของบุ๊กตัว พี ไอ เอฟ นะ สองสามศูนย์ สองห้าศูนย์ สองเจ็ดหกนะฮะรับต้านเขานะฮะ หุ้นเป็น sideway นะเป็น sideway ครับ แล้วดูอย่างนะฮะว่าถ้าตลาดมาเล่นหุ้นตัวใหญ่ตัวกลางไม่เนี่ย ตัวเล็กไม่ได้ไม่น่าจะขยับนะครับตัวเล็กบางส่วนใหญ่จะขยับช่วงที่ตลาดไม่เล่นหุ้นตัวใหญ่นะจะเล่นหุ้นตัวเล็กเนี่ยตลาดถึงจะมาเล่นหุ้นตัวเล็กนะครับนะแล้วช่วงนี้ตลาดตลาดเล่นหุ้นตัวใหญ่อยู่เนี่ยตัวเล็กไม่น่าจะขยับน่าจะเป็น sideway นะครับนะส่วนตัว U นะฮะ อ่านี้ยังดีที่ยืนเกาะสองบาทอยู่สักตัว U นะฮะ ถ้ายืนเกาะได้อยู่มองแนวต้านอยู่สองหนึ่งหกนะฮะสองบาทสิบหก ก็ดูสองบาทเป็นเกณฑ์ไว้ห้ามหลุดลงมาสักตัว U นะฮะอ่าเอ็ดวานครับ แอดวานนะตอนนี้ถือว่าราคาวันนี้มี rebound ครับแต่สังเกตว่ามันไม่ค่อยวิ่งนะฮะ <laughs> นะฮะมันก็ออกออกไปซะออกข้างๆแอดวานนะฮะ ก็มองรับเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยสี่บาทนะต้านอยู่สองร้อยสิบสองตัวแอดวานฮะ ก็คงมองถือไว้ก่อนนะฮะนะครับอย่างน้อยๆก็มีก็มี มีจังหวะ rebound ให้ให้เห็นบ้างคือไม่ใช่ว่าไหลแล้วไหลลงมาครับเขายังแสดงว่าหุ้นยังสู้นะฮะถ้าหุ้นยังสู้ก็มีโอกาสลุ้น rebound เอาตัวแอดวานนะฮะสองร้อยสี่กับสองร้อยสิบสองก็รับต้านเขานะฮะ กราฟฮะ นี่สุดท้ายไม่ไม่หลุดไม่ลงไปหาข้างล่างครับเด้งขึ้นมาก่อนนะตัวกราฟนะ กลับมายืนใหม่ฮะสี่ สี่สิบบาทนะฮะกลายเป็นสี่สิบบาทนะรับไปแล้วก็สามสิบแปดสองที่นะฮะรับเขา แต่ถ้ายืนอย่างนี้ผมว่าน่าจะลุ้น rebound แต่ก็คงไม่ง่ายนักนะฮะ ผมมองว่าบาทนี้น่าจะเกาะแถวแถวสี่สิบบาทถ้าเป็นทรงนี้ผมว่าน่าจะเกาะแถวนี้ก่อนนะฮะ ใต้มองอยู่ สี่สิบสองจุดสองห้า สโตกกราฟนะฮะ คุณถือลงทุนนะฮะมองอย่างนั้นนะฮะตัวกราฟนะ ซินเน็กครับ โอ้นี่มามาแข็งมากเลยนะรอบนี้นะฮะ แล้วก็ใกล้จะทำ high แล้วฮะ high ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย สามเอ็ดจุดสองห้านะครับใกล้ๆเคียงนะซินเน็กนะฮะ ทางนี้ก็ลุ้นรอดูที่ high เลยฮะ สามเอ็ดจุดสองห้าว่าจะเบรกไม่เบรกฮะ อันนี้อาจจะน่าถือ แล้วก็เอาเอานี้ก่อน ใกล้ๆนาต้านี่คือสามสิบบาทนะฮะแต่ใหญ่นี้มอง สามเอ็ดจุดสองห้า ครับนะ นี่มองลุ้นถือไปก่อนนะเพราะดูแล้วมีโอกาสเบรกเหมือนกันนะฮะ หุ้นยังไม่ overbought นะฮะแล้วก็รับตอนนี้มองให้เนี่ย รับอยู่ราวๆยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสตูซินเน็กนะฮะ นี่มองถือนะผมว่ามองถือนะแล้วก็ถ้าคุณจะขายนี่ถ้ามัน ถ้ามันเอียงลงนะคุณขายตามแล้วก็ซื้อคืนตอนอ่อนตัวมาเอาไปข้างล่างใหม่ครับนะ คือเล่นแบบทรงลงซื้อขึ้นขายแต่ขึ้นขายตอนนี้รอขายดูที่แนวต้านนิดหนึ่งว่า สามเอ็ดจุดสองห้าจะขึ้นไปแตะถึงหรือไม่ดูแถวนั้นนะครับนะ อ่า ที เอฟ จี ครับ โอ้ตัวนี้หายหน้าไปเลยนะฮะแล้วก็ ยังไงดีอะ ไม่ใช่เขาคนเดียวนะฮะเพราะว่ากลุ่มเขาเลยนะฮะ ซี พี เอฟ เองก็ไม่มาเหมือนกันธุรกิจไก่เนี่ยไม่มาเลยนะฮะนี่นี่ยืนหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็ จี เอฟ พี ที ตัวนะฮะนี่ก็เนี่ยคุณดูไม่มีตัวไหนมาเลยนะเป็น sideway นะ อันนี้ถือว่าดีหน่อยนี่เป็น sideway นะฮะแต่สองตัวนั้นเขาราคาย่อลงมาเป็นขาลงอยู่นะฮะ ที เอฟ จี ทั้ง ทั้งตัวของ ซี พี เอฟ นะฮะ ก็ดูนี่ต้องระวังนิดนึงฮะทรงไม่ค่อยสวยนะฮะหุ้น ต้านรับตอนนี้มองอยู่สี่บาทนะฮะต้านมองอยู่สี่สามสองนะครับ ผมผมดูแล้วผมว่าเฉยๆนะว่าหุ้นคือ เราเล่นเนี่ยเราเล่นหุ้นตัวที่ตลาดเล่นนะฮะแล้วก็ให้ความสนใจก่อนนะครับ เก็บว่าหุ้นตัวที่ตลาดเล่นแล้วมันลงเนี่ยเราเก็บไหมฮะว่าตอนตลาดฟื้นตัวปุ๊บเนี่ย หุ้นพวกนี้จะมาก่อนเหมือนกันนะครับในขณะที่ตัวอื่นที่ตลาดไม่เล่นเนี่ย พอตลาดมันลงปุ๊บเนี่ยคำถามคือตลาดไม่เล่นเขาไม่ได้มองพอหุ้น rebound เขาก็ไม่ได้มองเหมือนกันนะหุ้นมันยังดูซึมอยู่เหมือนเดิมนะฮะนะครับนะอันนี้เลยมองว่าน่าสนใจยังไม่ยังไม่ค่อยน่าสนใจช่วงนี้สโตก ที เอฟ จี เนี่ยนะครับ อ่าอาบิโก้ไฮเทคครับ อ่านี่ก็วันนี้เองกระแสรถยนต์ฮะ ช่วงนี้บ้านเราจะมีงานโชว์รถอยู่ไหมฮะแล้วก็จะมีลุ้นกันต่อเรื่องอะไรรถยนต์ไฟฟ้าด้วยอะไรต่างๆนะครับนะ ก็มาได้ดีนะสตัวเอบิโก้ไฮเทคนะ วันนี้กลับมาใหม่ฮะมอง ยี่สิบสี่จุดแปด ครับแนวต้านครับรับอยู่ ยี่สิบสองจุดเก้า ครับ ยี่สิบสี่จุดแปด คือตรงนี้นะครับอ่า ดูว่าจะทะลุหรือไม่ฮะทะลุได้วิ่งไปต่อครับสำหรับตัวบิโก้ไฮเทคนี่มองถือนะฮะอีกตัวที่มาคือตัวสมมุติสมมติวานนะครับ โอ้ตัวนี้ไม่มาฮะอันนี้ผมว่าลุ้นกระแสเลยฮะไอ้เจ้าอะไรฮะ ช็อปดีมีคืนนะ ยังไม่ประกาศสักทีนะฮะ ราคาหุ้นก็ดูซึมๆลงมาต่อเนื่องอันนี้มองรับอยู่ยี่สิบสองฮะ รับยี่สิบสองต้านอยู่ยี่สิบสามสี่นะฮะสำหรับตัวของดูโฮมนะฮะ ถ้าคุณมีติดถุงสูงที่คงต้องรอซื้อเฉลี่ยข้างล่างนี่แหละนะครับแถวยี่สิบสองบาทน่าสนใจในการซื้อเฉลี่ยนะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดกระแสเรื่องถ้าช็อปดีมีคืนมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวอาจจะปลุกหุ้นพวกนี้กลับขึ้นมาใหม่นะครับนะอาจจะเล่นกันสักรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะยี่สิบสองบาทกับยี่สิบสามสี่อันนี้มองถือก่อนฮะหรือว่ารอเฉลี่ยข้างล่างถ้าใครใครติดอยู่ครับ อาร์ เอส นะครับ โอ้รอบนี้มาดีนะ อาร์ เอส นะฮะ คือตั้งแต่ตลาดตั้งแต่เขาขึ้นมารอบนี้ตั้งแต่ผ่านสิบแปดขึ้นมาเนี่ยเขาวิ่งมาทางเดียวเลยนะ ตลาดจะเอียงเอิงกันเขาไม่สนเขามาของเขาเรื่อยๆนะฮะนะครับก็ก็โอเคนะฮะเพราะตอนที่เขาลงมาเขาก็ไม่สนใจใครเหมือนกันเขาลงเป็นคนเดียวเหมือนกันนะฮะนะครับวันนี้ขึ้นมาก็ลุ้นกันต่อ อาร์ เอส นี่มองไว้ยี่สิบสองบาทนะฮะ อ่าคุณใกล้โอบอลนะฮะมองยี่สิบสองไว้ก่อนตัว อาร์ เอส นะฮะดูตรงนั้นอีกทีดูว่าจะไงถ้า อาร์ เอส นะครับมองแถวยี่สิบสองบาทไว้นะฮะแล้วก็อะไรฮะ บี บี แอล นะฮะ อ่าอันนี้เล่น rebound ตามกลุ่มนะฮะ ก็วันนี้ บี บี แอล ก็กับมีเหมือนกันทุกตัวในกลุ่มแบงค์ฮะวันนี้เขามี rebound นะฮะ ก็มองหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทยืนได้ฮะตอนนี้เองมองแนวต้านอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะ บาทนี้ลุ้นกันต่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจะผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่านได้จะดูดูดีขึ้นนะแต่ว่าแท่งมันจะน่าจะใหญ่ขึ้นนะแท่งเขียวตรงนี้นะฮะ หมายความว่าจะมีรูปแบบคล้ายๆกับ V shape ได้เหมือนกันสำหรับตัว บี บี แอล ฮะอันนี้ลุ้น rebound อยู่ครับ บี บี แอล ฮะ อ่าครับวันนี้คำถามหมดแล้วครับคงเท่านี้ครับ ขอทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ